สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าที่สดใสอากาศปลอดโปร่งนะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะ ไปชมสวนดอกไม้ร้อยล้าน วิสาหกิจชุมชนนะคะ จะเป็นที่ไหนกันนั้น ติดตามพวกเรามาเลยค่ะ ไปกันเลย
การเดินทางของเราในวันนี้มุ่งหน้าไปยังถนนอุดรธานีหนองบัวลำพู ไปทางถนนหมายเลข 210 มุ่งหน้าไปยังตำบลหนองไฮหมู่บ้านห้วยสำราญอำเภอเมือง ระยะห่างจากตัวเมืองอุดรธานีประมาณ 16 กิโลเมตร เราก็จะเดินทางมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตสุดชิคของเราแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ในเดือนธันวาคมปลายปีแบบนี้อากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้ออกวัยรุ่นสุดเก๋สุดสวยแบบเราจะไปถ่ายรูปกันที่ไหนดีนะ
สวนดอกไม้บ้านห้วยสำราญอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ใช่แล้วค่ะ เราก็จะมาถ่ายรูปกับดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นดอกเบญจมาศดอกคัตเตอร์ขาวแล้วก็ดอกดาวเรืองนะคะ ไปกันเลย
มาเลยค่ะ
บ้านห้วยสำราญเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ของจังหวัดอุดรธานี เกษตรกรปลูกดอกไม้ประดับ หลากหลายสายพันธุ์อย่างเช่น เบญจมาศ ดอกดาวเรือง ดอกพุด ดอกกุหลาบ โดยมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมและถ่ายภาพช่วงไฮไลท์ เหมาะแก่การมาเที่ยวจะอยู่ในช่วงหน้าหนาวเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม โดยเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป อัตราค่าเข้าชมประมาณ 30 บาทต่อท่าน นักท่องเที่ยวได้รับความประทับใจได้ถ่ายรูปลงโซเชียลเก๋ๆ เกษตรกรผู้ปลูกดอกไม้ก็ได้รายได้จุนเจือครอบครัว เป็นธุรกิจ SME ที่น่าส่งเสริมค่ะ
อยากจะสัมภาษณ์ว่า
ค่ะ
แพ็คตรงนี้นี่ส่งที่ไหนบ้างคะ
ส่งที่ในบ้านที่ตลาดเลยค่ะ ที่ตลาด
ใช่แล้วก็รายได้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่คะ
รายได้ก็เป็นกำเป็นกิโลนี่ก็ได้ดีดีค่ะ ได้ดีค่ะรายได้
อืมแล้วดอกไม้บ้านห้วยสำราญของเราเนี่ยสวยสุดๆนี่ช่วงเดือนไหนบ้างคะ
ช่วงหน้าหนาวค่ะ
ช่วงหน้าหนาวนี่คือไฮไลท์เลยใช่ไหมเราต้องมาเที่ยวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องมาเที่ยวค่ะ
ใช่ค่ะยังไงก็ขอฝากนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะให้มาเที่ยวบ้านห้วยสำราญด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ให้มาเที่ยววัดห้วยสำราญด้วยนะคะ ดอกไม้หน้าหนาวเยอะมากค่ะ ปีนี้สวยค่ะ
ค่ะบ๊ายบา
ค่ะ บ๊ายบาย
ย
และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ DN Cafe ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่มีดอกไม้ที่สวยงามมากกันเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ นี่เลย เป็นต้นดอกน้ำพุแดงสีแดงนะคะ แล้วก็ทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น สวนของดอกมาแกสสีชมพูแล้วก็สีม่วงค่ะ แล้วก็ส่วนทางด้านขวามือของดิฉันนะคะ ก็เป็นสวนของดอกเบญจมาศค่ะ หลากหลายสีสันมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเหลือง สีแดง ม่วงชมพูนะคะ นอกจากนี้นะคะ ทุกท่านก็จะได้ไปชมดอกไม้สวยๆอีกหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ แล้วก็จะมีสวนหย่อมนะคะ ให้เราพักเหนื่อยด้วยค่ะ นี่เลย มีร่มๆอย่างนี้เลยนะคะ พร้อมกับบรรยากาศหน้าหนาวแบบนี้สุดชิคๆกันเลยทีเดียวค่ะ ใครนะคะที่ชอบถ่ายรูปเก๋ๆสวยๆนะคะ ต้องมาที่นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าครอบครัว ก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ยังมีร้านกาแฟด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกมาการเรสสีม่วงค่ะ นี่เลย ถ้าเรามาช่วงเช้าๆนะคะ ดอกก็จะบานแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ พร้อมกับบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
สวน DN Cafe เป็นสวนของคุณลัดดาหรือเจ๊หน่อย เกษตรกรสวนดอกไม้บ้านห้วยสำราญ เปิดมาแล้วกว่า 1 ปี ซึ่งมีค่าเข้าชมคนละ 40 บาท สวนดอกไม้แห่งนี้สร้างรายได้ให้กับคุณหน่อยพรลัดดา มากมายทั้งรายได้จากการเข้าชม และรายได้จากการขายพันธุ์ดอกไม้อีกด้วย
สวัสดีค่ะ คุณป้าทำงานการเกษตรนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะสวนดอกไม้แห่งนี้
ทำมาตั้งแต่หมู่บ้านตั้งเลยล่ะค่ะ ทีนี้เราก็มาพัฒนาเรื่อยๆ ตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่นะคะบ้านห้วยสำราญ
แล้วเปิดมานานหรือยังคะสวนดอกไม้แห่งนี้
สวนดอกไม้แห่งนี้เพิ่งเปิดเป็นปีแรกนะคะ เมื่อก่อนเราก็จะปลูกขายส่งค่ะ
ขายส่งนี่ได้ รายได้ดีไหมคะ
ก็พอได้เลี้ยงตัวนะคะ ก็ไม่ถือว่าดี ปีที่แล้วไม่เท่าไหร่ ปีนี้ก็ราคาดีค่ะดอกไม้
ตั้งแต่เปิดมาปีนี้ก็คือนักท่องเที่ยวคึกคักหรือว่ายังไงบ้างคะ
ก็คึกคักค่ะกำลังเริ่มมานะคะ เริ่มทยอยมานะคะ
แล้วอันนี้ส่งยังไงบ้างคะคุณป้าคะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นดอกตระกูลมักกะเล็ดนะคะ ที่เรามองเห็นเป็นสีสันนี่นะคะ เราจะมีเพจขายด้วยนะคะ ต้นกล้าต้นละ2 บาท สามารถเอาไปปลูกได้
ออเดอร์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ออเดอร์ก็มีเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็จะมีเยอะหน่อยเพราะว่าเขาจะเอาไปตกแต่งสวนเป็นที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ ส่วนมาก ดอกตัวมักกะเล็ดนี่จะถ่ายได้นาน
แล้ว
ถ่ายได้2 เดือน ลูกค้าเลยชอบ
ค่ะ ใช่ค่ะช่องทางการขายยังไงบ้างคะคุณป้าคะสามารถฝากเพจได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ ฝากด้วยนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ ที่เพจ DN Cafe ของเรานะคะ ต้นกล้า
หรือว่าถ้ามาที่นี่แล้ว
มาที่นี่
ก็สามารถซื้อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มาสั่งได้ค่ะ มาชมสวนแล้วก็มาสามารถสั่งซื้อได้ค่ะ
ค่ะในหน้าหนาวนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาท่องเที่ยวนะคะที่
ค่ะ
บ้านห้วยสำราญค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
ภายใน DN Cafe มีการเตรียมจุดถ่ายภาพไว้ให้นักท่องเที่ยวมากมาย ทั้งซุ้มสุดน่ารัก ชิงช้าเก๋ๆ กรอบรูป Facebook กรอบรูป Instagram เอาใจสายโซเชียล แบบสุดๆเลย และยังมีเครื่องดื่มมากมายไว้ให้บริการค่ะ
สำหรับหน้าหนาวนี้นะคะถ้าใครที่ยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่จะไปแล้วก็เรียนเชิญมาที่นี่เลยค่ะบ้านห้วยสำราญของเรานะคะไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะคะทั้งบ้านห้วยสำราญค่ะมีสวนดอกไม้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น DM Cafe แล้วก็โรงเรียนบ้านห้วยสำราญค่ะและอีกหลายๆที่เลยนะคะที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมากันค่ะรับรองว่าสวยสุดๆฟินถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ
ในการท่องเที่ยวก็ต้องทำตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ตามนโยบายรัฐบาล ด้วยการสวมใส่แมส เว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และฉีดวัคซีนให้ครบโดส และในสุดท้ายนี้ ดิฉันก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่ต้องการที่จะมาสัมผัสกลิ่นอายของความสวยงามของดอกไม้บ้านห้วยสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ รับรองว่าจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
ที่นี่สวนดอกไม้บ้านห้วยสำราญ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตรแห่งใหม่ สุดชิคสุดเก๋
ที่สร้างรายได้มากมายให้กับผู้คนในจังหวัดอุดรธานี
และขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ในวันที่ 24-25 นี้ค่ะ มาชมดอกไม้กันได้นะคะ ที่บ้านห้วยสำราญจังหวัดอุดรธานี